Hello hello ทุกคนป๋ามีเกมมาให้เล่นอีกแล้วนะครับ ซึ่งเกมก็คือการทายหัวของ Skibidi Toilet นั่นเอง เอาล่ะ ทดสอบความเซียน Skibidi Toilet ในตัวคุณกัน มาเริ่มกันเลย
Round one.
Oh no B แล้วกัน B โอ้โหเป็นไงเซียนเซียนจัด เพราะว่าอันบนเนี่ยมันเป็นดีเจ อันล่างสีก็ไม่น่าใช่ เดาล้วนๆนะเมื่อกี้
Round two.
อันที่สอง A แล้วกัน นี่มั่วละ อันนี้เริ่มมั่วแล้ว A ไปไง ถูกต้องตามหลักสากล
My style is ridiculous.
นี่ก็คือเจ้า Skibidi Toilet Spy นั่นเอง
Round three.
ของฝั่งอาเลีย B โอ้โหอันนี้ไม่รู้แล้ว อ้าว ถูกเฉย ถูกเฉย อันนี้มัน อันนี้มันไม่ได้อยู่ในซีรีส์จักรวาลหลักนี่ใช่ไหม มันเป็นช่วงที่คุณดับฟักบูมทำแบบ ทำเสริมๆมา
Four.
ไม่ใช่เซนแน่ C โอ้ ถูกเฉย ตัวนี้ตัวไหนเนี่ย เออ เอ้ยตัวนี้มันอยู่ในจักรวาลเสริมอีกแล้ว ไม่ได้อยู่ในจักรวาล หลัก
Round five.
B ไอ้ Skibidi Toilet บินได้ ตัวแรกเลยที่มาพร้อมกับเพลง Star Wars เติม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 เดิมเดิมเติมเดิมเฮ้ย นี่ป๋ายังไม่ผิดเลยนะ เป็นไง แฟนพันธุ์แท้ เป็นพันธุ์แท้เลยเนี่ย
Round six.
โอ้โห นี่ใครตอบไม่ได้นี่เลิกดูไปเลยนะ C พี่รองสุดหล่อของป๋านั่นเอง ตอนกำลังติดไวรัสเลยเนี่ย ติดปรสิตเลยเนี่ย <laughs> เฮ้ย ใครจำได้บ้างว่าพี่รองติดปรสิตกี่ อี พี จำได้ว่านานมากอะตอนนั้นแหละ พี่รองถูกช่วยดิป๋าแทบร้องไห้
Seven.
ดีใจจัดๆ เฮ้ย ซี เออ โอ้ถูกเว้ย เกือบตอบไม่ทันแต่ทันอยู่ ตอนนี้น่าจะเป็นตอนแรกที่ พี โอ วี Man Camera Man โผล่ออก มานะ
Round eight.
A ตอนนี้ก็น่าจะเป็นตอนแรกที่จีเหลี่ยมโผล่มา ใช่ใช่ใช่ จีเหลี่ยมโผล่มา ตอนนี้ โอ้โหความเซียนนี้มันอะไรกันทุกคน ความเซียนของป๋า สำหรับ Skibidi Toilet นั้น โอ้โหต้องบอกว่า
Round nine.
โอ้โห อันนี้ง่ายจัด B อยู่ใน อี พี ที่สองนะ ถ้าจะไม่ผิด แล้วตอนจบเนี่ย หน้ามันจะกลายเป็นกระดูก <laughs> เป็นกะโหลกด้วย ดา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 ปิจิบีดับปปปปิเป๊ปจีบีดีบีซีบีดี
Round ten.
อ่า B Speaker Man แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ ง่าย easy จัดจัด มีอะไรที่ยากกว่านี้ไหมทุกคนปับปับเด็บเด็บปีปีบับปับปีปีบอบปับเป๊บเป๊บบีบีบอมบอมปีปี
Round eleven.
โอ้โห ง่ายอีกแล้ว A Save Skibidi Toilet ป๋ายังไม่ผิดเลยทุกคนป๋าจะทำ perfect ให้ได้นะป๋าจะทำให้แบบไม่ผิดสักข้อให้ได้เลย อ่า เป็นไง ใช่จริงๆด้วย เย็บเย็บ จี บี ดอม
Round twelve.
อ๋อ อันนี้หัวของ C Scientist Camera Man นะ คนนี้คือคนที่เสียสละโยนปืนให้ พี โอ วี Man ด้วย น่านับถือจริงๆ เป็นหนึ่งในตัวละครที่ป๋าชอบมากด้วยนะ
Quiz number one.
มา ต่อกับชุดที่สองกัน
Which correct head?
เอ่มเอ่ม B B B โอเค เกือบแล้วไง เกือบแล้วไงอันนี้เริ่มยากขึ้นแล้วนะทุกคนนะ ใช่เป็นตอนที่ไอหุ่นยนต์ด็อกเตอร์มันมาครั้งแรก
Quiz number two. Solve this odd one out.
โอ้ shit อันไหนไม่เหมือนเพื่อน อันไหนไม่เหมือนเพื่อน เจอแล้วทุกคนป๋าเจอแล้วอู้ยัง perfect อยู่ ยัง perfect อยู่ โอ้ยนี่ยาก จัด
Quiz number three. Which correct head?
ก็ต้องเป็นหัวพี่ใหญ่อยู่แล้ว แล้วก็ต้องเป็นหัว A ด้วย เป็น A ด้วยนะจ๊ะ อืม ยังไม่ผิด perfect อยู่ ยัง perfect อยู่ ฉากจับมือใน ตำนาน
Quiz number four. Find differences.
อุ้ย Find differences เวรกรรมแล้วไง เฮ้ย หาไม่เจอ อู้มันเวลามันน้อยเกินทุกคน
Quiz number five. Which correct head?
ก็ต้องเป็น C อยู่แล้ว เป็นพวก cameraman นะ อืม เขาจะไหลลงมากองรวมกันอันนี้ ตอนนี้ป๋าหัวเราะแบบ หัวเราะข้างบ้าน
Quiz number six. Solve this odd one out.
โอ้ยหายอีกแล้วอะทุกคน โอ้ยใครเจอบ้างป๋าหาไม่เจอ ไหนมันต่างกันยังไงอะ เดี๋ยว
Quiz number seven.
แล้วมันต่างกันยังไงเดี๋ยวก่อนโหจะบ้าเหรอ แค่จุดสีแดงๆเล็กๆตรงนี้เนี่ยนะ ก็เอามาแล้ว อันนี้ไม่นับแล้วกันโอ้มันมันมันเกินไปอะ จุดเล็กๆสีแดงตรงเนี้ย จะบ้าเหรอ
Quiz number seven. Which correct head?
โอ้ ซีจ้า ซีแน่นอนจ้า ล้านเปอร์เซ็นต์ไม่ใช่ เอาเตะก้านคอป๋าได้เลย คือ Large Speaker Man นั่นเอง อืม
Quiz number eight. Find differences.
ไอ้ Find Difference อีกแล้ว เวลามันน้อยไปทุกคน แล้วมีตั้งสามจุด ใครจะหาทัน
Quiz number nine.
อันนี้ไม่นับแล้วกัน
Which correct head?
อูวูบี อูวูบีป๋าจำได้ว่าต้องเป็นอูวูบี เออ เป็นไงเซียน แฟนพันธ์แท้จัดๆเลย
Quiz number ten. Solve this odd one out.
อ่ะ หาเจอไหมทุกคน โหต่างกันแค่สีนะ
Quiz number eleven.
เมื่อกี้ บ้าจริง ไม่ นับไม่นับ
Quiz number eleven. Which correct head?
Which correct head B B จ้า อ่าเป็นไงป่าไทยหัวยังไม่ผิดเลยนะทุกคน แต่ไอพวกหาไอตัวแตกต่างจากคนอื่นเนี่ย ไม่นับนะ
Quiz number twelve.
มันยากไป ไอ้นี่ก็ไม่นับเนี่ย
Find differences.
เวลามันน้อยเกิน อ่าหาเจอแล้วหนึ่งคือรองเท้านะ รองเท้าอ่า <laughs>
Quiz number thirteen. Which correct head?
ซีโอ้โหอันนี้ตอบได้อย่างรวดเร็ว ชุดสีขาวเนคไทสีแดงอย่างนี้มีคนเดียวเท่านั้นนะครับ Large Speaker Man นั่นเอง อืมเขาใช่คนเดียวเขาใช่คนเดียวกับที่บังประตูให้ไหมอ่ะ
Quiz number fourteen. Solve this odd one out.
Solve the sort odd one out จะใครหาเจอ ใครหาเจอนี่เก่ง เออ ใครหาเจอนี่เก่งบอกเลย
Quiz number fifteen.
เอ
Which correct head?
ง่ายจัดจัดง่ายจัดจัด เอจ้า นี่เป็นตอนที่พี่เท่เจอกับ ที วี Man ครั้งแรก แล้วก็เป็นตอนที่ ที วี Man โผล่
Quiz number sixteen. Find differences.
โอเค ไม่มีคน ไม่มีคนละหนึ่งอืมเอออ้าว
Quiz number seventeen. Which correct head?
เต้นแบบนี้เป็น Cameraman ไม่ได้หรอก ต้องเป็น B อยู่แล้ว นักเต้น Speaker Man เผ่าเดียวที่เต้นกันสนุกสนานขนาดนี้นะเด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 เบเบเบโอเดแบกอน
Quiz number eighteen. Solve this odd one out.
โอ้ shit โอ้ เจออันนี้ง่ายมันกินแฮมเบอร์เกอร์อยู่นี่นี่เอง อ่านี่แถมแถมให้นะ ได้ได้ได้ ว้าว
Quiz number nineteen. Which correct head?
เอจ้า เอ ไอ Skibidi Soldier ในตอนที่พี่รองโดนปรสิตนะ คือลองจะกระโดดมาก้านคอมัน
Quiz number twenty. Find differences.
โอเค เจอหนามหนึ่ง เจอหนามหนึ่ง เจอ เจอตรงนี้หนึ่ง อ่า เจอสอง อัน
Quiz number twenty-one. Which correct head?
เอ่อ อันไหนวะเนี่ย เอ่อ C C C จ้า โอเค C ตอนนี้เป็นตอนแรกๆเลยนะทุกคน
Quiz number twenty-two. Solve this odd one out.
This support one out โอ้ใครเจอบ้าง ป๋ายังไม่เจอเลย ต่างยังไง แ ค่ยิ้มกว้างกว่าแค่นั้น
Quiz number twenty-three. Which correct head?
ไอตัวนี้มันตัวไหนวะ เอ่อ เอ เอจ้า เฮ้ยป๋าผิดแล้วป๋าผิดจนได้ <laughs> ทุกคนนะป๋าผิดแล้วไม่ perfect แล้วอ่ะ
Quiz number twenty-four. Find differences.
Find differences เจอหนึ่งก็คือตรงนี้อืมแล้วก็ตรงไหนวะ
Quiz number twenty-five.
ยากไป
Which correct head?
อืม C จ้า C เชื่อป๋า C เออนั่นแหละเออเสียว Press F to pay respect อืม
Quiz number twenty-six.
เฮ้ย สเกลมาอยู่นี่ได้ไง
Solve this odd one out.
<laughs> นี่มันสเกลในนี่นี่ ในทีม Fortress นี่นี่นี่โอ้โหนี่บังเอิญเจอ บังเอิญเจอ นี่บังเอิญเจอ
Quiz number twenty-seven. Which correct head?
อ่า เดี๋ยวก่อนนะ C นี่เป็นตอนที่มันเข้ามาเปลี่ยนมนุษย์ให้กลายเป็น Skibidi Toilet ใช่
Quiz number twenty-eight.
อันนี้โหเห็นเลย
Solve this odd one out.
มาถึงเห็นเลย นี่ อันนี้นะจ๊ะ easy มากๆ เออ มันต้องอย่างนี้ดิ ถึงสังเกตเห็น ไม่ใช่เปลี่ยนจุดแดงๆ เล็กๆ
Quiz number twenty-nine. Which correct head?
B จ้า ไอ้นี่ไอ้ rocket Skibidi Toilet ใช่ B บอมเอฟเอฟเป็นตัวที่ทำให้พี่ใหญ่ต้องกลับไปอัปเกรดตัวเอง
Quiz number thirty. Which correct head?
C จ้า C เอาไอ้นี่มา
Write the correct answer in the comments.
มาบัง แต่ C แน่นอน ล้านเปอร์เซ็นต์ทำไมมาบังล่ะ วลาดีเมียร์ปูตินล้านเปอร์เซ็นต์จ้า อ้าว เป็นไงกันบ้างทุกคนตอบถูกกันกี่ข้อบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะโอ้ป๋าเสียดายจริงๆ ตอบผิดไปแค่ข้อเดียวเท่านั้นเอง จากแฟนพันธ์แท้กลายเป็นแฟนพันทางไปเลย ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยแล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ